โครงสร้างรายวิชาในรายวิชาเพิ่มเติม เหมือนกับว่ามีหน่วยอยู่ในนั้นว่าสักกี่หน่วย ทีนี้รายวิชาเพิ่มเติมถ้าเปิดแล้วอย่างน้อยมันต้อง20ชั่วโมงหรือ 0.5 หน่วยต่ำกว่านั้นเขาไม่ให้เปิดทีนี้ใน20ชั่วโมง เราจะจัดสักกี่หน่วยในงานที่เราจะให้เด็กออกท้องที่ออกวิจัยของเราจัดสักกี่หน่วยไม่ต้องมากหน่วยท่านอาจจะจัดหน่วยแรกก่อนออกภาคสนามจัดหน่วยเดียวเลยเด็กสร้างความรู้เด็กสร้างเครื่องมืออะไรสักหน่วย ยังไม่ออกภาคสนามหน่วยที่2คือออกภาคสนามกันเลย ออก10ชั่วโมงก็หน่วย10ชั่วโมง หน่วยที่3ก็หน่วยที่กลับจากภาคสนามแล้วมาเขียนมาทำอะไรมาจัดนิทรรศการมาทำเอกสารมาทำอะไรสักหน่วยหนึ่งสมมติว่าขั้นต่ำรายวิชาเพิ่มเติมประวัติศาสตร์ตามแนวคิดโครงการนี้ขั้นต่ำมันจะมี3หน่วย แต่ท่านอาจจะมากกว่านี้ก็แล้วแต่ท่านเห็นเหมาะสมถ้า20ชั่วโมงสมมติว่า3หน่วยหรือ4หน่วยหรือ5หน่วยหน่วยไหนเวลาเท่าไหร่ท่านไปคิดมันจะต้องมีจำนวนชั่วโมงแล้วก็มีค่าน้ำหนักหรือค่าคะแนนเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ยาก อย่าทำหน่วยให้ละเอียดเกินไปหน่วยหนึ่งหน่วยควรจะ ตั้งแต่ก้าวสู่กิจกรรมนั้นเป็นจนจบให้เอากระบวนการสร้างปัญญาสร้างความรู้กับเด็กเป็นหนึ่งหน่วยอย่าเอาชั่วโมงเป็นตัวตั้ง ให้เอากระบวนการเป็นตัวตั้ง สมมุติว่ากระบวนการนี้ตั้งแต่เด็กออกภาคสนามจนกลับมาเราหนึ่งหน่วยเอากระบวนการเป็นตัวตั้งไม่ต้องตกใจว่าเวลาน้อยเกินไปหรือมากเกินไป หน่วยหนึ่ง10กว่าชั่วโมงก็เป็นปกติแต่มันเป็นกระบวนการเคลื่อนที่จะสร้างความรู้ให้เด็กหนึ่งกระบวนการเรียกว่าหนึ่งหน่วย นึกภาพบอกนะกระบวนการที่หนึ่งหน่วยแรกอาจจะเริ่มตั้งแต่ให้ความรู้เด็กเด็กคิดเด็กวางแผน เด็กสร้างเครื่องมือจนครบกระบวนการพร้อมที่จะออกภาคสนามแล้วนั่นคือหนึ่งหน่วย ใช่ไหมหนึ่งหน่วยเด็กออกภาคสนามอีกหน่วยหนึ่งเด็กกลับมาถึงกี่หน่วยหน่วยสองหน่วยก็ว่ากันไปหน่วยหนึ่งควรจะเป็นหนึ่งกระบวนการ กระบวนการของการเรียนรู้คำว่าหน่วยนี่คือกระบวนการของการเรียนรู้หนึ่งชุด ไม่ใช่เอาเวลาเป็นตัวตั้ง หน่วยหนึ่งอาจจะแค่2ชั่วโมง หน่วยหนึ่งอาจจะ10กว่าชั่วโมงได้ทั้งนั้นสาระการเรียนรู้อันนี้เรากำหนดขึ้นมาเองโดยหลักสาระแกนกลางก็เราต้องศึกษากรอบสาระท้องถิ่นก็ศึกษาแล้วก็โรงเรียนกำหนดได้เองถ้ามันเห็นว่าสับสนเอาอะไรไม่ถูกตั้งเองทั้งหมดเลย เพราะตัวนี้เป็นรายวิชาเพิ่มเติมเขาไม่ได้บังคับว่าต้องเอาสาระแกนกลางมาใช้เอากรอบท้องถิ่นมาใช้ที่เขตทำเอาของเราเลยตรงนี้ว่าเนื้อหาที่จะเรียนเนื้อหาที่จะให้เด็กสร้างความรู้นี่เนื้อหาอะไรบ้างกำหนดได้เองสมรรถนะสำคัญตัวนี้ต้องใช้ในหลักสูตร51มีอยู่5ตัวเราต้องมาวิเคราะห์ว่าเด็กเรียนของเราสมมติว่าของเราหน่วยหนึ่ง20 ชั่วโมงนี้20 ชั่วโมงนี้ใน5สมรรถนะไปสนองสักกี่สมรรถนะ เอาที่สนองตรงๆไอ้เรียบเคียงอย่าเอาเด็กเกิดกระบวนการคิดไหมเด็กใช้เทคโนโลยีไหมแก้ปัญหาไหมถ้าแก้ใช้ถ้าเลือกมา สื่อสารไหมชัดเจนเลยสื่อสารเพราะต้องไปสัมภาษณ์ไปอะไรสื่อสารชัด5ตัวนี้ท่านดูถ้าครบทั้ง5เอาทั้ง5ไม่ครบทั้ง5เอาแต่ตัวที่ตรงจริงๆ ตัวที่แอบว่าน่าจะเฉียดยาว สาเหตุที่น่าจะเฉียดยาวมันจะเกิดปัญหาในกระบวนการวัด เพราะเราพยายามดึงว่าเฉียดแต่พอวัดเราวัดไม่ได้ มันจะเกิดปัญหา ลำดับต่อไปเอาแต่ที่ตรงๆคุณลักษณะ อันพึงประสงค์ กระทรวงกำหนดไว้8ข้อโรงเรียนเราใครเพิ่มมากโรงเรียนไหนเพิ่มมากไหมมากกว่า8ข้อทีนี้เรามาวิเคราะห์ว่า8ข้อนี้ เด็กรักชาติศาสนาขึ้นไหม เด็กมีจิตสาธารณะไหมเด็กเกี่ยวกับไอ้ความพอเพียงไหมเด็ก มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนไหมเด็กเอาแต่ข้อตรงๆ ใฝ่รู้ใฝ่เรียนชัดเจนที่สุด ข้ออื่น จิตสาธารณะมีไหมน่าจะมี ข้ออื่นแล้วแต่นักวิเคราะห์เอาเลือกมาแต่ที่ตรงๆชิ้นงานภาระงานนี้ต้องกำหนด ชิ้นงานคือออกมาเป็นชิ้นๆทำแว่น ออกมาเป็นตัวแว่นนี่คือชิ้นงาน ภาระงานคืออะไรภาระงานคือเด็กต้องทำแต่ไม่เป็นชิ้น เช่นเด็กของเรามีระเบียบวินัยเป็นชิ้นงานเด็กของเราส่งงานตรงเวลาเป็นภาระงานเด็กของเรามีความรับผิดชอบเป็นภาระงานแต่ชิ้นงานเอาแต่ชิ้นสำคัญสำคัญเช่นครั้งนี้ชิ้นงานที่สำคัญที่สุดคือรายงานการศึกษาใช่ไหมรายงานการศึกษาวิจัยนี่คือชิ้นงานเอกการวัดและประเมินผล ในทฤษฎีหลักสูตรนี้บอกว่าวัดตามสภาพจริงแยกองค์ประกอบเป็นอะไรบ้าง 1. เนื้อหา 2. การจัดรูปเล่มภาษาอะไรว่ากันไป 3. ความตรงเวลา 5. เรื่องของความน่าเชื่อถือของข้อมูล เรื่องของการสังเคราะห์ข้อมูลแล้วแต่เราแยกองค์ประกอบแล้วก็ไปดูว่าแต่ละองค์ประกอบมันควรจะได้ระดับค่ามันเท่าไหร่อย่าไปติดยึดว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ให้อยู่ที่ว่า เด็กของเราได้ระดับไหนเพราะอะไรเป็นสำคัญสิ่งต่างๆที่เราจะดูอย่าใช้เอกสารเด็กเป็นตัวตั้ง เอาระบบคิด กับผลของการแตกหน่อต่อยอดที่เกิดกับเด็กเป็นตัวตั้งแล้วเราออกไปยากจุดสำคัญที่สุดเด็กไปค้นแล้วเด็กคิดอย่างไร เด็กเกิดองค์ความรู้ใหม่ที่เรียกว่าแตกหน่อต่อยอดขึ้นมาเท่าไหร่ อย่าไปตรวจเด็กจนให้เด็กเกรงว่าเธอเขียนไม่สวยนะพิมพ์ไม่เป็นลำดับเหมือนกับคนที่มาตรวจอาจารย์สามนะเพราะฉะนั้นวัดผลอย่าไปติดกับรูปแบบอย่าไปติดกับแบบฟอร์มอย่าไปติดอะไรแต่ติดกับปัญญาและองค์ความรู้ที่จะเกิดขึ้นเด็กเป็นตัววัดผลสำคัญ หน่วยการเรียนรู้ ถามว่าแผนต้องทำไหมถ้าเล็กๆแบบนี้ไม่ต้องทำแผน ก็ได้ ท่านจะทำก็ได้แต่โดยหลักสูตร51จริงๆไม่ได้นิยามคำว่าแผนไว้เลย แต่ถ้าไม่ทำแผน เมื่อทำหน่วยต้องทำอย่างละเอียดและบอกไว้เลยว่าชั่วโมงที่1มาถึงตรงนี้นะถึงข้อ 2.2 นะชั่วโมงที่1 2 3.1 ถึง 4.2 เป็นชั่วโมงที่2นะอันนี้คือเรียกว่าทำหน่วยโดยละเอียดแต่ถ้าท่านทำหน่วยไม่ละเอียดท่านต้องไปทำแผนสนองสื่อนวัตกรรมที่เราจะสร้างขึ้น เช่นเอกสารประกอบที่จะให้เด็กอ่านข้อมูลพื้นฐานที่จะให้เด็กได้รู้เครื่องมือวัดที่ว่าแล้วโดยสรุปตรงนี้นะว่ารายวิชาเพิ่มเติมเราทำอย่างนี้ทีนี้ถามว่าเราจะต้องอยู่ในกรอบนี้ไหมโรงเรียนไหนเพิ่มหัวข้อไหนไม่ผิดเพราะองค์ประกอบไม่ได้บังคับ โรงเรียนไหนลดก็ไม่ได้บังคับแต่ตัวหลักๆเราต้องจับไว้เพราะเราเวลาเสนองานต้องให้คนเกิด มองเห็นแล้วใช่ตัวไหนจะเพิ่มมาเต็มที่เลยรูปแบบของเราออกมาเต็มที่อยากให้ของเรากี่โรงก็แล้วแต่ มีระบบคิดของตัวเองในรายวิชาเหมือนกับเราแตกหน่อต่อยอดในลักษณะการจัดทำของเราเป็นอิสระภายใต้ระบบคิดใหญ่เพราะถ้าเราอุตส่าห์ทำรายวิชาเพิ่มเติม แล้วก็เราอุตส่าห์จะทำเรื่องการวิจัยและเราอุตส่าห์มากมายแต่เราไปติดกับ wording แต่ละคำของหลักสูตรเราจะเดินก้าวไม่ออกในกรณีของรายวิชาเพิ่มเติม กำหนดผลการเรียนรู้แทนมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด แปลว่าผลการเรียนรู้ของรายวิชาเพิ่มเติมมันไปแทนมาตรฐานและตัวชี้วัดอยู่ในตัวแล้วทีนี้ถ้าไปที่โรงเรียนเกิดครูวิชาการหรือผู้ในการโรงเรียนบอกว่าแล้วมาตรฐานและตัวชี้วัดไปไหนเอาเอกสารนี้ให้เขาดู นะแจกทุกโรงถ้าโรงท่านมี นะแล้วมันจะมีคำอธิบายบางตัวแม้ว่าเราจะหลุดออกมาเราก็ต้องหาหลักไปตอบคำถามในระดับโรงเรียนด้วย